ผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้นะครับว่าดินใบก้ามปูเนี่ยเป็นดินที่ดีนะครับมีธาตุไนโตรเจนสูงนะครับช่วยให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับแต่รู้ไหมครับว่าดินใบก้ามปูถุงที่เราซื้อมาเนี่ยก่อนใช้เราควรต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูนะครับดินใบก้ามปูถุงที่เราซื้อมานะครับนะฮะ ลักษณะนะฮะดินใบก้ามปูถุงนะฮะก็จะมีดินนะครับแล้วก็จะมีใบก้ามปูนะฮะแล้วก็จะมี มะพร้าวสับนะฮะที่เขาผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะฮะ สิ่งที่เจอเลยนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเจอนะครับ ดินนะครับที่มากับใบก้ามปูค่อนข้างที่จะเป็นก้อนใหญ่นะครับแล้วก็แข็งนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ดินใบก้ามปูถุงที่ซื้อมานะครับแล้วก็ช่วยให้ดินในกระถางของเราไม่แน่นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ วิธีที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนนะครับก่อนใช้ดินใบก้ามปูถุงนะครับง่ายมากนะครับเราก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตะแกรงนะครับนะ เราก็จะเทเราก็จะเทตัวนี้เลยนะครับดินใบก้ามปูลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะกรองนะครับเอาเฉพาะดินที่ละเอียดนะครับทุกคนนะฮะเราก็จะกรองนะฮะ เอาดินที่ละเอียดที่ดีเท่านั้นนะครับในการผสม กับมะพร้าวสับในการปลูกดินในกระถางนะครับ การซื้อดินถุงใบก้ามปูนะครับถามว่า ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจะใช้เป็นดินแกบดำนะครับเพราะดินถุงใบก้ามปูเนี่ยเขาจะมีลักษณะนี้นะครับเป็นก้อนแข็งนะถ้าเราไม่กรองนะครับหรือว่าใครไม่รู้วิธีการใช้นะครับนำไปปลูกเลยเนี่ยครับก็จะทำให้ดินในกระถางของเรานะครับแน่นนะครับทำให้ต้นไม้ของเราตายนะครับนะผมเลยไม่ค่อยใช้นะครับแต่ถ้าใช้นะครับผมจะต้องเอามากรองลักษณะนี้ก่อนนะครับก่อนนำไปใช้นะครับ หลังจากที่เรากรองเสร็จนะครับดินก็ละเอียดขึ้นนะครับนะนะฮะก็จะละเอียดนะครับก็จะทำให้ดินที่เรานำไปผสมกับมะพร้าวสับหรือปลูกในกระถางเนี่ยไม่แน่นนะครับตัวนี้ก็ช่วยนะครับ เราได้นะฮะก็เป็นละเอียดขึ้นนะครับเห็นไหมฮะ ก่อนใช้นะครับอย่าลืมนะฮะง่ายๆแค่นี้เองครับ แล้วเรามาดูนะครับตัวที่เรากรองนะครับดูนะฮะ เป็นดินก้อนแข็งๆนะฮะดินพวกนี้จะกลายเป็นดินเหนียวได้นะครับเวลาเราไปปลูกในกระถางเนี่ยจะทำให้มันแน่นมากนะครับไม่ดีนะฮะใช้ไม่ได้นะครับทิ้งนะครับ ลักษณะนี้นะครับทิ้งนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนนะครับ นี่ก็เป็นวิธีนะฮะในการใช้ดินใบก้ามปูถุงนะครับ เป็นเทคนิคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้การปลูกต้นไม้ของเราก็ง่ายขึ้นนะครับ ดินในกระถางก็ไม่แน่นนะครับ ต้นไม้ของเราก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สวยงามนะครับ ก็เป็นวิธีง่าย ๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ